ความเดิมตอนที่แล้วนั้น หลังจากที่ไกลนั้นได้ออกไปเดินเล่นอยู่สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงปืนมาจากในตอกซอยแห่งหนึ่ง ซึ่งหลังจากนั้นไกลนั้นก็ได้เดินเข้าไปแล้วก็พบกับคนสองคนที่เหมือนกำลังจะทะเลาะกันอยู่ และหลังจากนั้นไอ้เจ้าคนที่ผมยาวๆเนี่ยก็ได้งอกหางออกไปแล้วก็แทงไอ้คนที่ผมสั้นๆอยู่เลย และหลังจากนั้นไอ้คนผมสั้นเนี่ยก็ดันกลายร่างกลายเป็นสัตว์ประหลาดตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามชมในคลิปนี้แหละเออ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันอะไรกันอะน้ำกรดงั้นเหรอ เฮ้ยเชี่ยแล้ว เดี๋ยวนะแฉลงงั้นเหรอ ใครมันมาทำตกไว้แถวนี้วะ เอาเป็นว่ายืมมาใช้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยชูเว็บ คลิปไก่แล้วมันกำลังจะปล่อยน้ำกรดอีกรอบนึงงั้นเหรอ ดูท่าว่าตอนนี้จะหลบไม่ทันแล้วด้วย ตายแน่ๆ อะไรกันอะไรกัน นี่แกอีกแล้วงั้นเหรอน่าเบื่อเป็นบ้าเลยเว้ย ยังมีหน้ามาบ่นอีกนะแกเนี่ย ทั้งที่ทำผิดสัญญาเองแท้ๆเนี่ยนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เพราะยังไงนะ แกก็ต้องตายในวันวันนี้นี่แหละ กูล่ะไม่เข้าใจตัวเองเลยว่าทำไมในช่วงที่กูวาดตอนนี้เนี่ยทำไมกูวาดตอนมันออกมาสั้นอย่างวะไอ้แค่หนึ่งนาทีกว่าๆเองเนี่ยไอ้เวร อ่ะงั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน บาย